สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นท่อน intro แบบ Fingerstyle จากเพลงหล่นหายระหว่างทางของ Phumin นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะฝึกตามเตรียม capo ไว้สำหรับทับ fret ที่สี่นะครับแล้วก็ตั้งสายตรงกับแอป Tuner แบบมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนแบบละเอียดนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถฝึกตามได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปสังเกตได้จากแท็บประกอบการฝึกนะครับตอนนี้ผมทับ capo ไว้ fret ที่สี่ดีดสายที่หก ห้า สี่ จะใช้นิ้วโป้งดีดนะครับแล้วก็นิ้วชี้สายสามกลางดีดสายสองนางดีดสายที่หนึ่ง ในแท็บก็จะมีไฟกระพริบบอกตำแหน่งตามที่ผมดีดไปด้วยนะครับเพลงนี้จะแบ่งออกเป็นสองท่อนนะครับในท่อนแรกเนี่ยเราก็จะใช้คอร์ด G คอร์ด D คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G ตาม pattern นี้นะครับในแปดห้องแรกเราจะมาฝึกกันทีละห้องเลยนะครับในห้องแรกทำนองแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วค่อยอธิบายประกอบนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นสองคอร์ด คอร์ด G ไปหาคอร์ด D แล้วก็ส่งไปในห้องถัดไปก็คือห้องที่สองของคอร์ด C นั่นเอง เรามาดูตรงคอร์ด G นะครับ สังเกตที่ตัวเลขมันจะเป็นเลขสามกดไว้สายที่หก จุดสีประจำตำแหน่งก็จะแทนนิ้วกลางที่เป็นจุดสีเหลืองนะครับ นิ้วชี้แทนสีเขียว กลางสีเหลือง นางสีแดง แล้วก็ก้อยแทนสีน้ำเงิน ดูตามกันไปเลยนะครับ ใช้นิ้วกลางกดสายที่หก เฟสที่สาม แล้วก็จะดีดสายที่หก แล้วก็ดีดอีกสองเส้นคือสายที่สามกับสายที่สอง ดีดลงไปแบบนี้ มันจะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรเพราะฉะนั้นเราจะไม่ดึงขึ้นแบบนี้ แต่เราจะไล่นิ้วลงไปแบบนี้ โป้งชี้กลางในจังหวะตบนะครับ ก็คือ one เอาละครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานอ่านจังหวะสี่สัดส่วนเป็นนะครับ ก็อาจจะไม่ติดขัดนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีพื้นฐานตรงนี้ปรับความเข้าใจไปด้วยนะครับ ผมจะสอนพร้อมกับบอกสัดส่วนจังหวะ เพื่อให้นำเอาไปวางแผนการฝึกได้อย่างลงตัวนะครับ ในจังหวะที่หนึ่งนับ one แล้วก็สัดส่วนที่นับ and แล้วก็จะดีดสายที่สองขึ้นมาแบบนี้ จังหวะที่สองนะครับ มันจะยังอยู่ในคอร์ด G ให้เราดีดในตำแหน่งที่กำหนดก็คือสายที่สี่กับสายที่สอง ดีดเป็นจังหวะที่สองนับ two แล้วก็เอานิ้วชี้ไปกดเฟสที่สองนะครับ สัดส่วนที่นับ and a ในแท็บนะครับที่เราเอานิ้วชี้ไปกดก็จะเป็นสายที่สามเฟสที่สองแล้วก็สัดส่วน a ก็จะเป็นสายเปล่าสายที่สองแบบนี้ตรงคอร์ด D นะครับเราก็จะเล่นต่อเนื่องนิ้วโป้งไปจับไว้สายที่สี่นะครับแล้วก็นิ้วกลางเรารอไว้สายที่สองอยู่แล้วในส่วนของมือซ้ายที่เราจะต้องจัดการมันก็คือเอานิ้วนางเนี่ยไปกดเฟสที่สามแล้วก็ดีดขึ้นมาเป็นคอร์ด D แบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยคอร์ด G ได้เลยแล้วก็สไลด์ลงไปในเฟสที่ห้าเป็นสัดส่วน and ถ้าเราดีด แบบต่อเนื่องนะครับเป็น three and มันก็จะมีเสียงสไลด์ แบบนี้นะครับ เราลองเล่นจังหวะนี้ก็คือ three and เห็นไหมครับมันจะมีเสียงสไลด์แล้วก็นิ้วชี้เตรียมไปกดสายที่สามเฟสที่สองพร้อมกับดีดเบสของคอร์ด D แบบนี้แล้วก็สัดส่วนที่นับ and ก็ดีดด้วยนิ้วชี้ซ้ำอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับคอร์ด D เราก็จะเล่นเป็น three and four แล้วก็ and เอาละครับจังหวะที่สี่เนี่ยเราจะใช้เทคนิคที่เป็น pull off four แล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยดึง มือซ้ายนะครับ ดึงให้เป็นเสียงของสายเปล่าเทคนิคพวกนี้ hammer on slide pull off มันก็จะเป็นการเชื่อมโน้ตนะครับให้มีการเชื่อมต่อเสียงกันด้วยเทคนิคของมือซ้ายนั่นเองแล้วเราก็มาคอร์ด C คอร์ด C ก็เตรียมไว้สายที่ห้าเฟสที่สามกดด้วยนิ้วนางกับสายที่สามดีดด้วยนิ้วชี้เป็นสายเปล่า แบบนี้ เอาละครับจากห้องนี้ผมจะอธิบายค่อนข้างละเอียดเพื่อให้เราเห็นภาพรวมนะครับว่าเราจะมีแนวทางการฝึกยังไงทีละจังหวะแล้วก็ทีละคอร์ดแบบไหนเรามาเล่นรวมกันดูนะครับเป็นแบบนี้ one and two and a three and four and เอาละครับแล้วก็มาคอร์ด C คอร์ด C ก็คือเป็นการฝึกให้เชื่อมต่อต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นห้องแรกก็เอามาลงจังหวะของคอร์ด C เตรียมคอร์ด C ไว้ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วฝึกวนไปวนมาซ้ำๆห้องที่หนึ่งไปหาห้องที่สองแบบนี้แบบต่อเนื่อง เอาละครับแล้วก็คอร์ด C แบบนี้ ตรงเนี้ยจังหวะที่สี่ผมจะเล่นเป็นเทคนิคแบบนี้ นะครับเพื่อให้เพลงมันมีอะไรที่มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคที่สามารถเพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับหลังจากที่เราเล่นได้จนชำนาญแล้วแทนที่เราจะเล่นแบบนี้ เราก็เล่นเป็นแบบนี้ นะครับก็คือเป็นการพรมนิ้วคล้ายๆกับ hammer on เร็วๆนะครับเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นมาให้มันอยู่ในสัดส่วนของมันก็คือ four and แบบนี้นะครับ four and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  ก่อนที่จะไป and ก็สะบัดนิ้ว นะครับก่อนจังหวะ and แบบนี้ มันก็จะช่วยให้ทำนองนี้มันมีสีสันเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าเข้าใจในส่วนนี้แล้วนะครับห้องต่อไปก็ลองฝึกด้วยตัวเองนะครับผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นคอร์ด C เอาละครับ มันก็จะมีเทคนิคตรงคอร์ด G นิดหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะเรียบเรียงมาให้การเล่นทำนองนี้มันมีมิตินิดหนึ่ง ตรงคอร์ด C ก่อนนับสัดส่วนเป็น one and a ตรงสัดส่วน and กับ a เล่นเป็น hammer on นะครับ จากสายเปล่ากับเฟสที่ สอง กดด้วยนิ้วกลางแบบนี้ แล้วก็จังหวะที่ สอง เราก็จะเล่นเป็น hammer on เช่นเดียวกัน ก็คือเชื่อมต่อกันเลยในจังหวะที่ หนึ่ง and a two e แล้วก็สัดส่วนที่นับ and ก็คือดีดสายเปล่า รวมกันเป็น one and a two e and นะครับ อันนี้คือจังหวะ สี่ สัดส่วนเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ช่วยให้การฝึกเนี่ยมันมีจังหวะที่เชื่อมต่อกันแบบต่อเนื่อง ถูกต้องตามสัดส่วนของบทเพลงนะครับ ถ้าเราเล่นสัดส่วนที่มันไม่ถูกต้อง มันก็จะเล่นออกมาจังหวะแปลกๆ ที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดขัดนั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นจังหวะที่ถูกต้องมันก็จะเป็นแบบนี้ one and a two e and แล้วก็จังหวะที่ สาม ผมก็จะเรียบเรียงให้มันมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับในรูปของนิ้ว มันก็จะเอามาเป็นแบบฝึกเพิ่มทักษะได้เลยนะครับ ก็คือการบล็อกนิ้วเพิ่มกำลังนิ้วตรงนี้ ลองมาดูนะครับว่าจังหวะที่สามเนี่ยกำหนดยังไงก็คือตัวเล็กๆเนี่ยมันจะมาก่อนลงจังหวะที่ สาม จังหวะตบนั่นเอง คล้ายๆกับ Ghost Note เพื่อให้มันเกิดเป็นเทคนิคของแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดมิติของเสียงเยอะแยะมากมายเลยในจังหวะที่ สาม จังหวะตบนี้ เราก็จับตามรูปคอร์ดไปก่อนนะครับ ก็คือเตรียมนิ้วในตัวเลขตัวเล็กๆเนี่ยก็คือเลข สาม สายที่ หก เฟสที่ สาม กดด้วยนิ้วกลางนะครับ แล้วก็นิ้วนางสายที่ สอง เฟสที่ สาม แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยมากดสายที่ สาม เฟสที่ สอง แบบนี้ แล้วสายที่เราจะ hammer on ลงไป นิ้วก้อยเนี่ยแทนสีน้ำเงินนะครับ เฟสที่สี่เนี่ยเราจะ hammer on ลงไปในจังหวะที่ สาม เราก็จะเล่นเป็นแบบนี้ ที่นะครับใช้นิ้วก้อยเนี่ย เคาะลงไปแบบนี้ แล้วก็สัดส่วน and แล้วก็จะดีดสายที่ สี่ เป็นสายเบส แล้วก็ปล่อย สอง นิ้วนี้ออกนิ้วชี้กับนิ้วก้อยเป็นเบสสายที่ สี่ แล้วก็สายที่ สาม สี่ นะครับ ในจังหวะที่ สี่ ก็คือนับ three and four and เอาละครับ อันนี้คือทำนองแรกทำนอง สอง ในชุดคอร์ดเดียวกันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะเป็นรูปคอร์ดเดิมแต่ทำนองก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะที่ หนึ่ง ของห้องที่ สาม ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะดีดสามเส้นนะครับ จากโน้ตตัวเล็กๆที่เป็น ghost note ก็คือสายที่ หก สี่ สาม นะครับ แล้วก็เราจะ hammer on นิ้วก้อยลงไปคล้ายๆ จังหวะก่อนหน้านี้ แต่เราจะเปลี่ยนนิ้วที่เราดีดมาเป็น สาม เส้นแค่นั้นเอง สาม เส้นที่แตกต่างกันก็คือนิ้วโป้งเนี่ยอยู่สายที่ หก เหมือนเดิม แต่ว่านิ้วชี้ก็จะมาอยู่สายที่ สี่ นิ้วกลางอยู่สายที่ สาม แบบนี้นะครับ เป็น one แล้วก็เอานิ้วกลางไปดีดสายที่ สอง เป็นสายเปล่านะครับแบบนี้ one and two and จังหวะที่ สอง เป็น pull off นะครับ ก็คือตรงตำแหน่งเลขสี่เนี่ยสายที่สามเนี่ยเราดีดไปแล้วเราก็ pull off ก็คือใช้นิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยวให้เกิดเสียงของสายที่ สาม ที่เรากดด้วยนิ้วชี้รออยู่แล้ว แล้วก็ดีดสายเปล่า สัดส่วนมันก็คือ two and a แล้วก็มารูปคอร์ด D นะครับมันก็จะมีการเชื่อมต่อของนิ้ว อันนี้เรียกว่าเป็นการเรียบเรียงนะครับ ให้เล่นแบบใช้นิ้วแบบเชื่อมต่อกัน มันจะดู smooth แล้วก็มันก็จะดูเหมือนเล่นง่ายนะครับ แต่ก็ต้องใช้การฝึกเหมือนกัน นะเป็น three and แล้วก็ดีดเบสนะครับ ตรงที่นับ and แล้วก็ตรงนี้เราจะเล่นแบบสไลด์กลับนะครับ ในจังหวะที่สี่นะครับ four ก็คือ fret ที่ สาม ที่เรากดด้วยนิ้วกลางเนี่ย ก่อนจะตบนะครับ เราก็ดีดตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็พอเราตบจังหวะลงไปเราก็เลื่อนมา fret ที่ สอง แบบนี้เป็น four แล้วก็ดึงขึ้นมาเป็น and นะครับ ก็คือเป็น pull off นั่นเอง four and เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโยงนะครับ โยงก็คือมันจะเป็นเทคนิคที่มันเรียกว่าเชื่อมเสียง เราจะดีดแค่ตำแหน่งเดียวครั้งเดียวตรง fret ที่ สาม แล้วก็สไลด์แล้วก็ pull off มันก็จะเป็นหน้าที่ของมือซ้ายนั่นเอง แล้วก็คอร์ด C เอาละครับ อันนี้ก็ดูตามแท็บเลยนะครับ one and แล้วก็จังหวะที่ สอง เอานิ้วชี้ลงไปกดนะครับ สัดส่วนที่นับก็คือ two e นะครับสองสัดส่วนนี้เป็นจังหวะตบ ให้เล่นจังหวะตบเนี่ยได้ใน สอง โน้ต two e แล้วก็สัดส่วนที่นับ and ก็คือยกขึ้นเนี่ยเราเอานิ้วโป้งมาดีดสายที่ สี่ and เป็น two e and แล้วก็คอร์ด G ก็เอานิ้วนางเนี่ยไปกดสายเบสของคอร์ด G แล้วก็ยกนิ้วอื่นๆออก ก็เล่นรวมกันกับสายที่ สาม เป็น three and แล้วก็ four e and ทำนองก็จะเป็นแบบนี้ เอาละครับ ตรงท่อนต่อไปก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วนะครับ ชุดคอร์ดก็จะมี E minor นะครับ B minor เซเว่น C D G นะครับ ใน สอง ห้องหลังเนี่ยมันจะเล่น สาม คอร์ดต่อ หนึ่ง ห้องนะครับ ในห้องแรกที่เป็น E minor กับ B minor เซเว่น เล่นแบบนี้ one and two e and three and four and ตรงนี้เล่นง่ายเลยนะครับ อันนี้ย้อนกลับไปแล้วก็ลองแกะตามที่ผมอ่านจังหวะให้ฟังนะครับ ตรงคอร์ด C เอาละครับ ตรงคอร์ด G มันจะมีโน้ตสามพยางค์นะครับ อันนี้เล่นง่ายเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างอีกรอบหนึ่งรอบ ผมจะนับจังหวะเล่นแบบช้าๆนะครับ ค่อยๆแกะไป one and two e and แล้วก็ three and แล้วก็ตรงนี้สามพยางค์ก็คือ four and อ่ะ แล้วก็มาจังหวะที่นับ one ก็คือซ้อมมาให้ถึงตรงคอร์ด E minor นะครับ ตรงจังหวะสามพยางค์ให้เราเล่นมาตั้งแต่จังหวะที่สามของคอร์ด G นับ three and four and a one เอามาลงตรงนี้กดหยุด stop video แล้วก็ซ้อมตรงนี้เยอะๆ จนถนัดชินเราค่อยมาเล่นรวมกัน ห้องสุดท้ายนะครับ ห้องที่ เจ็ด แปด ก็คือ one and two and a three and four and one and two e and three and four and one อันนี้ก็คือจบ ท่อนที่เป็นท่อน intro ห้องสุดท้าย สอง ห้องสุดท้ายนี้ลองฝึกแกะกันด้วยตัวเองนะครับ มีวิธีที่ให้เรานำเอาไปฝึกก็คือสังเกตตำแหน่งที่เล่นแล้วก็สัดส่วนจังหวะนะครับ พื้นฐานสี่สัดส่วนตรงนี้มันสำคัญนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยโฟกัสการฝึกในตำแหน่งที่เราเล่นให้ถูกสัดส่วนของจังหวะ แล้วสามารถนำเอาไปฝึกซ้อมเพิ่มความคุ้นชิน ความถนัดชิน แล้วก็ไปฝึกเพิ่มความต่อเนื่องกับ metronome นะครับ จากตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูใช้ metronome ที่ ห้าสิบ บี พี เอ็ม ให้เราฝึกพัฒนาไปจนถึง หกสิบห้า บี พี เอ็ม ก็จะได้ความเร็วที่ใกล้เคียงกับเพลงต้นฉบับ แล้วก็เอาไปดีดเอาไปร้องนะครับ วิธีเล่นคอร์ดก็ง่ายๆเลย เราจะเล่นแบบนี้ก็ได้ คอร์ดหนึ่งเล่นสองจังหวะก็คือนับ one and two three and four one and two three and four นะครับ ก็คือดีดนิ้วโป้งในสัดส่วนที่นับ one แล้วก็ดีดเบส and แล้วก็จังหวะที่นับ two แล้วก็ดึง สาม นิ้วขึ้นมาแบบนี้ ในทุกๆคอร์ดดีดให้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้เป็น pattern ง่ายๆ ลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ